ประกายแสดนะครับ นำโดยช่องวัน 31 ร่วมกับบริษัทเชน 2561 จำกัดนะครับ พร้อมทัพนักแสดงมากมาย วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ดี เวลาดี ที่เราจะบอกกล่าวต่อเหล่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อของทุกท่าน ที่ท่านเคารพและบูชา ที่สำคัญที่สุด คุณบิดามารดา ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดู ขอพระคุณเหล่านั้นนำส่งทุกท่านบวงสรวงนะครับ พราหมณ์ขออนุญาตทุกท่านของละครเรื่องทองประกายแสดนะครับ เป็นคุณนิพนธ์ ผิวเนน ผู้บริหารช่องวัน 31 จุดเทียนจุดธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย เป็นการเริ่มกระทำพิธีกรรม
ขอทางหน่อยนะ
สีคเนสายะ นะมะ โอ ตัวนะเมตตัง สะเมตตา ภะทัน